สามสองเพลง สามสองเพลง
แล้วถ้ามีคนไม่เชื่อล่ะ หรือถ้าเราถูกจับล่ะ
เราแค่สร้างแบบที่โลกตามหาปั้นให้ดูคล้ายแล้วใครจะค้านเรากำลังสร้างประวัติศาสตร์ ชีวิตเปลี่ยนไปในชั่วพริบตาให้โลกทั้งใบต้องหันมาฟัง ไม่ต้องขาวใส ไม่ต้องมืดดำแค่พอเทาๆให้เขาจดจำแค่ยื่นมือมา
ทำไมถึงเป็น musical ต้องบอกว่ารูปแบบหนังที่เราทำนี้คือเป็นรูปแบบหนังสั้นนะครับ ซึ่งเวลาค่อนข้างน้อย แต่ว่าโดยเนื้อเรื่องเนี่ยค่อนข้างมีรายละเอียด detail ค่อนข้างเยอะ แล้วก็แบบตัวละครก็เยอะอยู่ สาม ตัว แล้วทีเนี้ยเราต้องการจะเล่าเรื่องแบบไวๆแบบกระชับ แล้วก็รู้สึกว่า musical นี่แหละตอบโจทย์กับสิ่งที่เราต้องการนำเสนอมากที่สุด เพราะว่ามันจะทำได้กระชับ แล้วก็ทำให้เป็นความสนุกของคนดูได้ด้วย
ฟังไม่ต้องขาวใสไม่ต้องมืดดำแค่พอเทาๆให้เขาจดจำแค่ยื่นมือมา
ต้องบอกว่าซีน musical นี้นะครับเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของเรื่องเลยถึงแม้จะเป็นหนังสั้น เพราะว่าเป็น detail ที่เราค่อนข้างคิดว่ามันเป็น detail ใหญ่มาก และใช้จำนวนคนเยอะมากในการถ่ายทำทั้งการตอนซ้อมเนี่ยแต่ว่าเรามีเวลาเตรียมตัวค่อนข้างน้อย เพลง สอง เพลง musical นะครับใช้เวลาแค่ สาม อาทิตย์ในการทำ
และชื่อของเราจะฝังอยู่กับมันตลอดไป
เดี๋ยวเอาหูฟังออกข้างเดียวก็ได้นะตอนอัด แบบจะได้ยินเสียงตัวเองด้วย
พรุ่งนี้เช้ามันจะอยู่ใต้ดิน รอให้เราค้นพบ และชื่อของเราจะฝังอยู่กับมันตลอดไป
ไง พวกนายมีแผนการอะไรกันเหรอ บอกฉันด้วยสิ ฉันอยากรู้ว่า
แล้วก็ต้องมาเวิร์กช็อปนักแสดงในการซ้อม blocking เต้นพร้อมกับทีมเต้น แล้วก็มีการเวิร์กช็อปการแสดงในตัวด้วย
แต่ฉันจำความได้ ฉันเคยเจอใครไม่รู้เรื่องมา
สวัสดีครับ ผมนายบรรณวัฒน์สงครามครับ ชื่อเล่นว่าสารวัตรครับ ผมรับบทเป็นตุลครับ ซึ่งผมเป็นคนที่ active ตลอดเวลากระตือรือร้น แต่พอเจอตุลเข้าไปทำให้ผมรู้สึกว่าตุลเขาเป็นคนที่ introvert แล้วก็เป็นคนที่ทะเยอทะยานสูง ซึ่งอาจจะเหมือนผม แต่ว่าแตกต่างกันตรงที่ความ introvert กับความ extrovert ครับ
ก็ดู work นะอะไรอย่างงี้ inner มากกว่านี้
สวัสดีครับ นายบอสครับ นายนราวิวัฒนกุลรับบทเป็นซอครับ ก็รู้สึกไม่ห่างจากตัวเองเท่าไหร่ครับ แต่ว่าต่างอยู่ครับ คิดว่าถ้าเป็นคนอื่นคงไม่ยาก แต่สำหรับผมก็ยากอยู่ครับ เพราะผมไม่เคยทำอะไรอย่างนี้เลยครับ แล้วก็ไม่เคยขึ้นออกมาอยู่หน้ากล้องแบบหน้าเวทีครับ
ใช้เวลาทั้งหมดแค่ หนึ่ง สัปดาห์ในการเวิร์กช็อปทั้งทีมเต้นแล้วก็ทีมการแสดง แล้วหลังจากที่เวิร์กช็อปเสร็จปุ๊บเราก็เข้าสู่กระบวนการถ่ายทำเลย ต้องบอกว่าทีมเก่งทุกคนจริงๆ แล้วก็ในวันถ่ายทำจริงนะครับ เราใช้ทีมงานไปทั้งหมดน่าจะประมาณ ยี่สิบห้า คน อันนั้นแค่ทีมเบื้องหน้า แล้วก็มีแบบทีมหลังบ้านที่ไม่ได้มาออกกองด้วยในมันอีก ต้องบอกว่าเป็นโปรเจกต์ที่ใช้คนเยอะที่สุดจริงๆตั้งแต่ทำมา โดยใน musical นี้นะครับเราตัดสินใจใช้ที่สตูดิโอเพราะว่าจะต้องการทำให้เหมือนเป็นอีกโลกหนึ่งของตัวละคร ซึ่งในฉากเนี้ยเป็นฉากที่ตัดมาจากในพิพิธภัณฑ์ โดยการ match cut ด้วยการจับมือนะครับ ก็พยายามชวนคนดูเนี่ยเข้าไปอีกโลกหนึ่งของตัวละคร เพื่อให้เห็นว่าในซีน musical เนี่ยเขามีการชวนกันยังไง คุยกันยังไง แล้วก็หลอกล่อตัวละครของซอยังไงด้วยความฝันอะไรบ้างนี่ครับ ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับซีนนี้
ก็คือเราได้โจทย์มาว่าต้องไปจัดฉากให้กับนักแสดงทีมเต้น ซึ่งนักแสดงทีมเต้นจะอยู่ส่วนด้านหน้า และเราต้องจัดฉากให้อยู่ภายในอยู่ข้างหลังเท่านั้น ซึ่งไม่ให้เกะกะกับนักแสดงเต้น ซึ่งมีเพียงแค่ผ้าขาวกับฉากไม่กี่อัน
เราก็เลยเดินเข้าไปในห้องครีเอทีฟค่ะ เพื่อที่จะไปหาอุปกรณ์ต่างๆที่มันดูเป็นเกี่ยวกับศิลปะ คือเห็นกระดาษขาวแล้วก็ยังหยิบกระดาษสีขาวนั้นเอาไปวางไว้ในฉากเพื่อที่จะให้มันเข้ากับซีนมากที่สุดอะค่ะ
จะมีเป็นที่ตั้งรูปแคนวาสสักอย่างเราก็ไปหยิบอันนั้นแหละค่ะมาใช้ประกอบฉาก ซึ่งมันจะถูกโยงด้วยผ้าสีขาวๆเต็มไปหมดเราจะโยงให้แบบว่าเป็นทึบๆเหมือนเป็นการสถานที่นั้นเนี่ยถูกปิดคลุม เลือกใช้พอศิลปะเก่าๆทั้งสีจอบเสียมที่ขุดหรือว่าเป็นกระดาษชิ้นงานเก่าๆที่ไม่ใช้แล้วเนี่ยก็ลองเอามาโยนๆไปแบบว่าเพราะเราความตั้งใจคือจัดยังไงไม่ให้ตั้งใจ มันก็ไม่ใช่แบบว่าจัดยังไงแต่มันคือการใช้เซนส์มากกว่าในการจัดค่ะ
เราแค่สร้างแบบที่โลกตามหาปั้นให้ดูคล้ายแล้วใครจะค้านเรากำลังสร้างประวัติศาสตร์ ชีวิตเปลี่ยนไปในชั่วพริบตา ให้โลกทั้งใบต้องหันมาฟัง ไม่ต้องขาวใส ไม่ต้องมืดดำ แค่พอเทาๆให้เขาจดจำแค่ยื่นมือมา
Musical ที่ใช้ในหนังนะครับ ได้มาจากผู้กำกับอีกแล้ว เขาต้องการทำหนังแบบ musical ก็ใหม่เหมือนกันไม่รู้ว่าต้องทำยังไง ก็เลยไปติดต่อกันดิดครับที่อยู่มหิดลเรียนคณะดุริยางค์ครับก็อาจจะมีประสบการณ์ในการทำเพลงละครเวที แล้วก็การแสดงละครเวทีครับก็เลยดึงตัวมาทำเพลงละครเวทีให้ครับ
สวัสดีค่ะ การดิตนะคะ การหัตถชนกขอผลกลางค่ะ ตอนนี้ก็เรียนอยู่ชั้นปีที่ สอง ที่มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ใน production นี้ก็ได้ทำหน้าที่เป็น Music Director ค่ะ คือเขียนเพลงทำดนตรีเอ่อควบคุมการร้องไปจนถึงคิดท่า choreograph ต่างๆ ค่ะ
ขั้นตอนหลังจากนั้นครับรอบทจากผู้กำกับมาเพื่อที่จะรู้ว่าซีนที่ใช้ musical ตัวละครรู้สึกยังไง เล่าเรื่องอะไรในฉากนั้น ที่เลือกทำเป็น musical เพราะว่าเนื้อหามันเยอะก็เลยจะเล่าด้วยเพลงมากกว่า เพื่อให้คนดูเข้าใจแล้วก็เนื้อเรื่องมันไปได้เร็วครับผม
ส่วนของเพลงที่แต่งจะมีทั้งหมด สอง เพลงค่ะ คือเพลงแรกเป็นตัวละครตุลที่ไปชวนให้ซอมาร่วมโปรเจกต์ด้วยกัน แต่ว่าไม่ใช่โปรเจกต์ที่ดี ดังนั้นเพลงจึงจะมีความ เชื้อเชิญแบบ
เศษหินเก่าๆกับโคลนแต่นี่แหละคือกองทอง
เล่ห์เหลี่ยมค่ะ
ปลุกปั้นตำนานให้กลายเป็นจริงชีวิตมันสั้น อย่ามัวหยุดนิ่งแค่นายกับฉันร่วมมือด้วยกันให้โลกจดจำ
ส่วนเพลงที่สองก็จะมีเพลงที่มีความแตกคอกันระหว่างตุลกับซอ
ไง
โดยที่ซีเบลเข้ามาแต่ว่าไม่รู้ว่ามีแผนการอะไรกัน
พวกนายมีแผนการอะไรกันเหรอ บอกฉันด้วยสิฉันอยากรู้ว่า
ดังนั้นเพลงนี้ก็จะมีความซับซ้อนยิ่งขึ้นค่ะ
ไม่มีเลยเลย ไม่มีแผน
โปรเจกต์เล็กๆเรื่องงานเล่นๆแค่ฝุ่นกับดิน
ไม่มีแผน ไม่มีลวง กับหินกับเวลา
ใช่
ความท้าทายในการทำเพลงคือเพลงมันมีความไม่ได้พูดออกมาตรงๆอะค่ะว่ารู้สึกยังไงหรือว่าต้องการอะไร เป็นเพลงที่พูดด้วยความเล่ห์เหลี่ยม
นายจะได้ขึ้นเวที
มีความไม่ได้
จับไมค์พูดเรื่องที่นายรัก
บอกตรงไปตรงมาแต่ก็ต้องทำให้เขาเข้าใจแล้วก็เชื่อในสิ่งที่เราต้องการทั้งสองเพลงเลยค่ะความยากอยู่ตรงนี้คือทั้งเนื้อเพลงแล้วก็ดนตรีค่ะ
ไปเห็นซากจริงที่อาร์เจนตินา แค่ยื่นมือ นายจะไม่ใช่เด็กเนิร์ดอีกต่อไป นายจะกลายเป็น คนที่โลกต้องฟัง
ความยากของการคิด choreograph ก็จริงๆยากค่ะ เพราะว่า musical ไม่เคยคิดท่าสำหรับ musical มาก่อนเออหนูว่าท่าคือมันไม่ใช่มันไม่ใช่สไตล์ใดสไตล์หนึ่งอะค่ะ มันคือมันเราต้องทำท่าให้ตรงกับเนื้อเพลง แต่ก็ไม่ได้ตรงขนาดนั้น เราอาจจะไม่ไม่ได้สามารถแบบสื่อสารท่าได้ตรงไปตรงมาขนาดนั้น แต่ก็ต้องเป็นท่าที่สวยงามแล้วก็เข้ากับเพลงด้วยค่ะ ใช่
เพลง musical ที่เห็นในหนังนะครับ ทุกคนพยายามทำออกมาได้อย่างเต็มที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องกันดิตเอง หรือว่าเป็นชมรม cover dance เองครับ ที่เข้ามาช่วยในการเป็นแดนเซอร์ให้ในฉาก musical นี้ครับ
Detail เล็กๆที่ซ่อนไว้ในซีนนี้ขอเรียกว่าเป็น symbolic ละกัน โดยในซีนนี้นะครับถ้าทุกคนสังเกตก็คือจะมีตรงกลางของซีนเลยที่เริ่มตั้งแต่ตอนเริ่มจนตอนจบเรื่อง ก็จะเป็นตู้ที่ใส่ฟอสซิลอยู่ ซึ่งฟอสซิลเนี่ยก็คือฟอสซิลที่ตัวละครตุลและซอต้องการสร้างร่วมกันเพื่อหลอกลวงโลกนะครับ ซึ่งโดยเราเนี่ยเปิดให้คนดูได้เห็นก่อนที่ในเรื่องจะเล่าซะอีกว่าตัวละครอ่ะมีกระบวนการทำไงบ้างจนกว่าจะได้ฟอสซิลนี้มา เพื่อแบบว่าใส่ไว้เพื่อให้คนเป็นภาพจำได้ว่าอุ๊ยฟอสซิลมันประมาณนี้ แล้วก็ค่อยไปดูต่อในตัวเรื่อง แล้วก็ในซีนจริงๆจะมี symbolic อีกหลายอย่างเลยครับ ก็อย่างเช่นแสงสีที่ทุกคนเห็นนะครับ ที่ฉายเข้าตัวผ้าขาวที่อยู่ใน musical นี้นะครับ ที่จะเป็นแสงแต่ละสีนี่ก็จะบ่งบอกความรู้สึกของตัวละคร ก็อย่างเช่น สีขาวนะต้องการให้ความรู้สึกที่ตัวละครนะต้องการเอาชนะอุปสรรคบางอย่าง สีเหลืองที่โผล่มาจะเป็น dialogue พูดของตัวละครตุลนะที่แสดงถึงความเป็นมิตรภาพ สีม่วงแสดงถึงความเจ้าเล่ห์ความลึกซึ้งของตัวละครตุลที่มีความลึกลับ หรือว่าต้องการที่จะหว่านล้อมอะไรบางอย่าง สีเหลืองเขียวอันนี้เป็นสีธรรมดาครับแสดงถึงความซื่อสัตย์ซึ่งเป็นสีประจำตัวของซอใน musical นี้เลยส่วนนักแสดงก็จะกลายเป็นชิ้นส่วนของฟอสซิลที่มีชีวิตขึ้นมา แล้วก็ร่างกายของนักเต้นที่เป็น backup เสริมนะครับ ก็จะทำให้รู้สึกว่าเหมือนเป็นโครงกระดูกที่กำลังถูกฟื้นคืนชีพขึ้นมาครับ ก็จะมีblocking ที่คล้ายๆกับโครงกระดูกที่เคลื่อนไหวด้วย ในซีน musical ครับจะมีบทหนึ่งที่ตัวละครของตุลเนี่ยร้องว่าฉันมีบางอย่างอยากสร้างแต่ต้องการสมองของนาย ซึ่งก็คือสมองเนี่ยก็หมายถึงคนที่เป็นเด็กเนิร์ดซึ่งก็คือซอในเรื่องนั่นแหละครับ
ฉันมีบางอย่างจะสร้าง แต่มันต้องการสมองของนาย ไม่ใช่แค่งานศิลปะ แต่มันจะกลายเป็นประวัติศาสตร์ที่เราเลือกเขียนเอง
จริงๆต้องบอกว่าไอเดียการทำ musical นี้อยากทำนานแล้ว แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ทำสักที แต่รู้สึกว่ารอบเนี้ยค่อนข้างพร้อมแล้วที่จะทำก็เลยโอเคตัดสินใจคุยทีมว่าทำก็เลยออกมาเป็น musical อย่างที่ทุกคนได้เห็นครับ ขอย้อนไปตั้งแต่การ casting เลยต้องบอกว่าโจทย์ของเราเนี่ยยากมากด้วยเวลาที่จำกัด แล้วก็ในเรื่องอ่ะจะต้องการนักแสดงที่สามารถร้องเพลงได้ด้วยทั้งสามคนเลยซึ่งเป็นตัวละครหลัก
ทุกช่องข่าวเล่นชื่อฉันหมดแล้ว
แล้วทีเนี้ยในการ cast อ่ะต้องบอกว่าบันเทิงตั้งแต่วันที่ casting เลย ในการที่เวิร์กช็อปต้องบอกว่าเรามีเวลาค่อนข้างน้อย เพราะว่าเราเวิร์กช็อปกันแค่ หนึ่ง สัปดาห์เท่านั้นเอง ในการลง detail ด้าน dialogue การพูด แล้วก็มาแบบเรื่องสีหน้าแววตา อารมณ์อะไรเงี้ยของการส่งของแต่ละคนเพื่อให้ทุกคนกลืนไปกับตัวละคร ยากมาก เพราะว่าเวลาน้อยแล้วก็ในการถ่ายจริงต้องบอกว่า ทีมนี้เป็นทีมที่ป่วนที่สุดตั้งแต่ถ่ายทำมาทุกเรื่องจริงๆ เพราะว่าแบบยากเพราะว่าการแสดงค่อนข้างเออมีเวลาเวิร์กช็อปน้อยอ่ะนี่เข้าใจได้ แล้วก็แบบ อาจจะเพราะว่าสนิทกับนักแสดงเกินไปเวิร์กช็อปลึกซึ้งเกินทำให้แบบว่าสนิทกันแล้วก็แบบ ในกองค่อนข้างวุ่นวายจริงๆ
บีฟยังไงก็เล่นเหมือนเดิม บีฟหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเล่นหนึ่ง
เอออย่างนี้ได้อย่างนี้ได้
เหมือนเดิม
ผ้าจะได้มีเฟกอะไรบางอย่าง แต่ว่าก็โดยรวมภาพออกมาก็ คนที่ดูก็หลายคนชมว่าเออนักแสดงค่อนข้างดี แล้วก็การที่เป็นอย่างร้องนะค่อนข้างยาก แล้วก็เป็นซีน musical ด้วย แต่ก็รู้สึกว่าโอเคทำได้ดีตามที่ต้องการ ซึ่งก็ นึกถึงทั้งสามคนต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช่สามคนนี้แสดงก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าจะต้องเป็นใครรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะ ตอบโจทย์แล้วก็ตาม character ที่วางไว้ตั้งแต่แรกเลย ตั้งแต่แรกเห็นก่อนที่จะมาเวิร์กช็อปแล้วก็ออกมาเป็นผลงานที่ทุกคนได้เห็นในวันนี้
เออโอเค แต่ว่าข้างหลังพวกนายไม่มีอะไรซ่อนไว้ใช่ไหม
แน่นอนว่าไม่ ไม่มีอะไร ก็แค่ความฝันอย่าไปสนใจ
อีกไม่นานใกล้ถึงเวลา อย่ากังวลเรื่องใดดีกว่า
สุดท้ายนี้ก็อยากขอขอบคุณทีมงานแล้วก็น้องๆทุกคนที่เข้ามาช่วยในการทำโปรเจกต์นี้ให้สำเร็จนะครับ ผลงานที่ออกมาไม่อยากให้คิดว่ามาช่วย คิดว่ามันเป็นผลงานของพวกเรามากกว่า ขอขอบคุณน้องๆมากๆ ถ้าไม่มีน้องๆที่มาช่วยก็อาจจะไม่ได้เห็นหนังของเราทุกวันนี้ ขอบคุณครับ